เอาตรงๆนะ โอ้ยสูงที่สุดเลย สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่กิฟร้านชวาค่ะ เย้ วันนี้นะคะพี่กิฟนะคะก็จะมารีวิวงานวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นลูกบอลวิทยาศาสตร์นั่นเอง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลูกบอลวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เหมาะสำหรับเด็ก 8 ขวบขึ้นไปนะคะ ถ้าน้องๆนะคะ อายุต่ำกว่า 8 ขวบนะคะ รบกวนมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในกันเลยนะคะ ทะดัน เดี๋ยวปิดกล่องนะ ด้านในนะคะเขาก็จะมีคู่มือมาให้ค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆสำหรับทำลูกบอลค่ะ โอ้ยมีแว่นมาให้ด้วย แล้วก็ จะมีแม่พิมพ์ค่ะ แม่พิมพ์นะคะเขาก็จะมีทั้งหมด 4 ไซส์นะคะ จะมีไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีหลอดมาให้ 3 อันค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้น 2 อันค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมที่ทำลูกบอลค่ะ แล้วก็มีแว่นมาให้ 1 อันค่ะ Rocket Ball นะคะเขาก็จะมีบรรยายไว้ด้วยนะคะว่า Rocket Ball เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเซอร์ไอแซคนิวตันค่ะ ผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
Okay. Yeah.
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะหยิบผงสีแดงนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็ใส่ช้อนไว้นะคะ เดี๋ยวขอตั้งไว้ก่อน อันนี้นะคะ เราเริ่มจากอันเล็กก่อนเลยเนาะ เราก็ใส่หลอดเข้าไปค่ะ ใส่ให้พอดีนะกับตรงนี้นะคะ แล้วก็ตั้งน้องไว้ก่อนค่ะ ใส่ทุกอันเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาใส่ผงนี้เลยค่ะในลูกบอล พอใส่แล้วนะคะ น้องๆอย่าลืมแท็บเขาด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ผงอะค่ะ เขาเข้าไปในลูกบอล ได้เป็นทรงกลมที่สวยงามนะคะ ถ้าเขาได้ทรงที่สวยเขาก็จะเป็นลูกบอลที่เด้งๆที่แบบ ไม่เบี้ยวเนาะ
5 minutes later.
โอเคค่ะใส่เรียบร้อยแล้วนะคะครบทั้งหมด4อันเลยค่ะน้องๆคงแปลกใจใช่ไหมคะว่าทำไม3อันนี้ถึงมีหลอดแต่ทำไมตัวใหญ่ถึงไม่มีหลอดนี่ไงเขาให้ไม้เสียบลูกชิ้นมาตัวใหญ่นะคะเราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นไปค่ะจับอยู่ที่ประมาณ 40% ของไม้นะคะแล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ อันใหญ่นะคะให้น้องๆนะคะใส่ตรงกลางนะคะต้องไม่เอียงแล้วก็ไม่เอ็นไปทางไหนนะคะแล้วก็ให้เขาตั้งตรงแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำลูกบอลกันเลยนะคะ หยิบน้ำมา อย่างแรกก็คือใช้ที่จับเวลาด้วยนะคะ เขาบอกว่าให้เอาน้ำเนี่ยค่ะเอาลูกบอลเนี่ยค่ะจุ่มน้ำไปประมาณ30วินาทีค่ะ เริ่มเลยค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะครบ30วินาทีแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ น้องเห็นใช่ไหมคะว่าตรงนี้อาจจะมี ไม้พลาสติกอยู่ใช่ไหมคะเราก็จับเขากดลงไปเลยค่ะ แล้วก็เริ่มใหม่นะคะ อีก60วินาทีค่ะ กดไม้ขึ้นลงนะคะ ประมาณ1นาทีค่ะ เพื่อให้ลูกบอลนะคะเขาเซตตัว โอเคค่ะครบ1นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะลูกบอลกันเลยดีกว่าเขาจะหนืดๆนิดนึงเนาะค่อยๆแกะเขานะคะ ออกมาข้างหนึ่งแล้ว เป็นลูกบอลเลยเหมือนเกล็ดน้ำตาเลยค่ะ แล้วอันนี้นะคะเราก็ค่อยๆขยับตรงแท่นเสานี้เนาะ ว้าว เป็นลูกบอลจริงๆด้วยอ่ะ เป็นเหมือนแบบว่าเกล็ดน้ำตาลเลย โอเค แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็เริ่มเกลี่ยเขาค่ะเราเกลี่ยให้เขาเป็นวงกลมค่ะ เรียบร้อยค่ะ และหลังจากนั้นเราก็เอาลูกบอลเนี่ยนะคะ ออกจากไม้ได้เลยค่ะ แล้วก็วางทิ้งเขาไว้ค่ะ จนเขาแห้ง เดี๋ยวเรามาทำลูกต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
5 minutes later.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาแห้งนะคะ โอเคค่ะ ลูกบอลนะคะเขาก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีดูยังไงว่าลูกบอลเขาแห้งหรือไม่แห้งนะคะ น้องๆลองจับดูก็ได้ค่ะ เขาจะไม่เหนียวไม่ติดมือแล้วเนาะ ก็แสดงว่าเขาแห้งแล้วค่ะ สามารถเล่นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะคะ ชาดัน ในคู่มือนะคะ เขาก็จะให้เรียงเป็นแบบนี้ค่ะ จากใหญ่ไปเล็ก เดี๋ยวเรามาลองทดลองกันนะคะ ว่าแรงโน้มถ่วงมันเป็นยังไง ปล่อยแล้วนะ 1 2 3โอ้ เขาก็เด้งจริงด้วย เดี๋ยวลองมา เดี๋ยวดีกว่าว่าเขาจะเด้งเยอะไหม โอ้เขาก็เด้งอยู่นะ แต่รู้สึกว่าลูกเล็กอ่ะจะเด้งแรงที่สุดเลย เดี๋ยวเรามาปล่อยกันทั้ง4ลูกเลยดีกว่า <laughs> จบแล้วนะคะกับการรีวิว Rocket Ball นะคะ Rocket Ball เนี่ยทำง่ายนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ แล้วก็เล่นสนุกด้วยนะคะ น้องๆนะคะ อยากได้ Rocket Ball นะคะ มีจัดจำหน่ายนะคะ ที่ร้านชวาค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กิ๊บในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้พี่กิ๊บขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เอาตรงๆนะ โอ้สูงที่สุดเลย